กางเกงตัวนี้ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ ก็ มัน ใหญ่มั่งเอวมันหลวมนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ ข้างหลังนะ ตัดทิ้งไปเลยเด้อ ยี่ห้อมันไม่สำคัญนะ นี่นะคะ อะไรที่เราไม่เอาตัดทิ้งหมด กลายเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ดัดแปลได้หมดนะคะ กางเกงแต่ละตัวถ้าเกิดเราใช้เบื่อมียี่ห้อหรือไม่มียี่ห้อ เราจะใช้เกี่ยวกับอะไรเราก็ต้องรู้ของเราด้วยนะคะ อันนี้มาดัดแปลนิดนึงนะคะ เก็บไว้เผื่อมันจะได้ใช้อย่าง ตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ต้องเอาอีก นี่ค่ะ ทิ้งไปเลยค่ะ นี่ ตัวนี้ก็ไม่เอาต้องตัดทิ้ง ชิ้นส่วนไหนที่เราไม่เอาก็เอาทิ้งหมดเลยนะคะ อันไหนที่เราจะใช้เราก็เก็บไว้ ไอ้ตัวหูนี่ก็ ตักทิ้งนะคะ ที่จริงมันตึงมามีที่แกะนะคะ คือแบบตักออกก็ได้นะคะ นี่ ตักได้ออกไปนะคะ มาก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่าง เราไม่ต้องไป เอาไปทิ้ง ขยะนะคะ คือแบบ ใช้เบื่ออย่างอื่นก็มาดัดแปลงอย่างอื่นได้ทุกทุกอย่างนะคะ เนี้ยนะคะ คือ เอ่อแกะออกมานิดนึงให้ให้มาพับเข้าได้นะคะ พับเข้าเสร็จแล้วก็เอ่อเย็บนะคะ พับเข้าให้มัน เอ่อเอ่อปิดรอยเย็บแบบสะอาดสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เปิดในขอบแถวนี้นิดนึงนะคะ นี่ เปิดได้นะคะ เปิดเสร็จแล้วก็ เราก็เอามาเย็บเข้าปิดให้มันสะอาดนะคะ คือ ไอตัวที่เรา เราเปิดให้เนี่ย คือแบบว่าเอามาเอามาปิด อันนี้ค่ะ คือเย็บให้มันรอบๆเอ่อ เข้าให้กันหมดนะคะ อันนี้ก็ยัดเข้าไปในข้างในนี้ ก็ให้มันแบบ ปิดอันนั้นนะคะ แล้วก็ เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ มันจะไม่ให้มันไหลออกไปนะคะ นี่ค่ะ เอาเอาหัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ต้องเย็บอีก อีกทีหนึ่งนะคะ เย็บซ้ำเสร็จแล้วก็ รอบ ขอบนี้ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้มันถึงข้างนี้ ข้างนี้ก็เย็บ พับเข้า ให้เรียบร้อยนะคะ หนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรก็โอเคนะคะ ดูดูดีนะคะ อุปกรณ์ใส่อะไรก็ได้นะคะ คือแบบ เกี่ยวกับแบบเป็นช่างนะคะ อยากได้ผ้ารุ่ไม้แต่งด้วยเข็มขัดก็ตามนั้นเลยนะคะ คือเผื่อไว้ให้หนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ที่เหลือก็ตัดไปเลยนะคะ นี่ ต้องเย็บเผ้าเผื่อไว้ของเย็บเผ้าเย็บ พับเข้าไป ใน ขอบเอวด้วยนะคะ ขอบเอวอันนี้ก็คือ แต่งด้วยผ้ารุ่ไม้นะคะ เราไม่ เอ่อถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องแต่งก็ได้นะคะ คือ เป็นคนที่ ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งได้นะคะ อันนี้เป็นเข็มขัดนะคะ ที่เหลือก็ให้มันอยู่ที่เดิมนะคะ ให้มัน เอ่อรูนี้ก็ให้อยู่ที่เดิมนะคะ ให้แค่แค่เฉพาะส่วนที่ส่วนที่เอ่อเราต้องการนะคะ ก็ที่เหลือให้มันก็อยู่ที่เดิมนะคะคือ ก็นี่เป็นเป็นดัดแปลงเป็นเข็มขัดนะคะ เดี๋ยวลองเย็บใส่ให้ดูนะคะคือแบบ อันนี้มันเป็นเข็มขัดแล้วนะคะ อันนี้ทำโบนะคะทำโบโบ ใหญ่มากนะ ต้องการ แบบนี้นะคะ ตัดเลยนะคะ ตัดรอบที่เราใส่ไป เราต้องมองเห็นนะคะ ถ้าแบบมองไม่เห็นก็ จับไว้ก็ได้นะให้มันตัดรอบๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็ง่ายนะคะ ตัดตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือแบบง่ายๆนะคะ ประมาณสองนิ้วก็ได้นะคะง่ายๆนะคะสองนิ้วที่จริงประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แบบง่ายๆนะ มาแบบนี้นะคะ วัดขอบเอว ออกมาสี่เซนแล้วก็ผ้ารูไม้ก็ เย็บสี่เซนเหมือนกันนะคะ แต่งด้วยผ้ารูไม้นะคะ ขอบเอวก็ เอาผ้ารูไม้มาแต่งด้วยนะคะ เย็บตามนี้เลยนะ อีกครั้งหนึ่งนะคะหรืออีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะออกมาแบบนี้นะคะ ต้องการสี่เซนเท่านั้นนะคะ ไม่มากกว่านั้นนะคะ เย็บพับเข้าไป อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันออกมาสี่เซนติเมตรเท่านั้นนะคะนะคะก็เป็นเข็มขัด ให้มันออกมาสี่เซนวัดเอาเลยนะคะ มันไม่ได้ยากนะคะ คือ คน ถ้าเกิด อยากจะแต่งให้มันเป็น ของอะไรที่มันสวยๆก็ วัดตามที่เราต้องการนะคะ อย่าไปเยอะเกินไป อย่าไปน้อยเกินไปนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ เย็บไปเลยค่ะ สี่เซนติเมตรนะคะ ดึงนะคะ ที่เหลือก็ตัดออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เย็บไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้มันเป็นเข็มขัดนะคะ แต่งด้วยเป็นเข็มขัดนะคะ เป็นผ้าลูกไม้นะคะ แต่งไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้มันสวยงามที่แบบอชอบผ้าลูกไม้อะไรอย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นเข็มขัดนะคะ มันไม่ได้อย่างอื่นนะคะ เห็นอะไรนิดนึง อาจจะเป็นเข็มขัดนะคะนี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ บางที่ก็เย็บติดได้เลยนะคะ เย็บติดไปเลยนะคะ เย็บติดกันเลยนะคะติดกับตัวตัวเข็มกางเกงที่ประกอบเลยนะคะเย็บติดกับตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเข็มขัดเฉยๆนะคะแต่งให้มันเป็นเข็มขัดเฉยๆนะคะ เย็บติดเข้าไปเลยนะคะ ติดกันเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะ จุดที่มีหูถ้ามันไม่อยากเย็บก็ให้มันต่อเนื่องก็ได้นะคะให้มันข้ามไปแล้วก็ ต่อเย็บต่อก็ได้นี่ไงค่ะ เย็บต่อเลยค่ะ นี่แล้วก็ ย้ำ ต่อเลยค่ะต่อเนื่องไปเลยนะคะ ที่เลยค่ะ ตัด เดี๋ยวมันก็เอามาตัดให้มันสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะให้มันตอนนี้ก็ตัดเย็บให้มัน ติดกับกางเกงขอบเอวเลยนะคะขอบเอวเลยนะคะ เป็นเข็มขัดนะ ต้องหมุนตามนั้นนะคะ ก็ เย็บสองข้างเลยนะคะ ค่อยๆเย็บมันเป็นโบเป็นแปดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ยัดเข้าไปนะคะ ก็มาเย็บต่อกันนะคะ มาเย็บต่อกันเลยค่ะ นะคะ ก็เย็บก่อน เย็บให้มันรอบๆ เย็บติดกันเลยนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ หมุนมาทางนี้นะคะ หมุนกลับมาอีกรอบนึงนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแบบ เก๋ๆมาฝากนะคะ นี่ก็เป็นกางเกงที่ที่ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ หมวกมาบอกว่าไม่ได้ใส่แล้วเราก็มาทำเป็น อย่างอื่นได้เหมือนกันนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ก็มีโบติดด้วยทุกอย่างมันก็อยู่ในนี้หมด ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอามาแต่ง นุ่งแต่งนี่แล้วก็ ทำได้หมดนะคะ ขอบเอวที่ที่เรา เย็บติด อันนี้ก็เย็บติดไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ ผ้าตัวนี้เราก็เอามาใส่อะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ติดตัวเรา เราก็มาทำเป็น ใส่ อะไรก็ได้ถ้ามันห้อยไว้ในแถวไหนก็ได้ แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ คืออุปกรณ์ที่เรา จะใส่นะคะ อุปกรณ์ เกี่ยวกับทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบช่างช่างนะคะ เป็นช่างนะ สบายนะคะ ก็ดูดีนะคะ มันไม่น่าเกลียด
ถ้าเป็นของผู้ชายก็เราก็ไม่ต้องแต่งแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้มันมันเป็นผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักแต่งไปก็เออมันก็สวยดีนะคะ กางเกงไม่ได้ใช้แล้ว เราก็มาดัดแปลได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะ อย่าเอาไปทิ้งนะ มันก็ถ้าเราแต่งอะไรที่มันดูดีมันก็มันก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ก็เอามาแต่งได้แล้วก็เอามาทำงานใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ให้มันมีโบมีอะไรติดไว้เก๋ๆก็ลองไปทำดูก็ได้นะคะ มันไม่ได้ยากนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ตัดทิ้งไปแล้วก็เย็บให้มันรอบๆ แล้วก็แต่งด้วยอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะคะ มันก็สบายมากเลยนะคะ ทุกอย่างมันก็ไม่ต้องเอาทิ้งข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคเนาะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคนที่ตามมาเป็นกำลังใจให้นะคะ บายบายนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ